กินกับเบียร์นี่เลิศเลยกินวิดเบียร์เห็นเขาบอกว่าผักกรอบอร่อยค่ะวันนี้เราก็เลยตามล่าหาผักกรอบค่ะวันนี้แล้วเป้ก็ได้มาที่โคแล้วก็มาเจอผักกรอบค่ะทุกคนค่ะเรามาลองซื้อไปชิมดูค่ะต้นแรกเลยเด็กแหม่มต้นแรก Bags. okay. Just one. This one. I like this one. Not much. Mm. Uh, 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 even Separate good. Better. Super good. Yeah, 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 yeah. Okay. And how heavy? And then you go like this. Go there. Do so you have number? See, they have number. Oh, I have number like so this. Already. Number seven two one. Seven two one. You put that. and you go. 7, seven two, 2 one. Put chip. Four dollar twenty six. ดเดินละส <Yeah. S 1> สเโอเค <Okay. S 2> ไปเดินหาทั่วโคลสเลยนะคะก็แค่นี้นะคะ4ี่ดอลลาสี่ดอลลายี่สิบหกเดี๋ยวเรามาลองกันเลยจ้าอันนี้น่าจะเป็นดิบรูทเนาะอันนี้เป็นฟักทองค่ะืึ <laughs> อะไร Tiếng là ngon tiền. Allo em ạ? Ngon không? Ngon mh,